การใช้ขนส่งสาธารณะในอังกฤษ ทุกเมืองของประเทศอังกฤษล้วนมีบริการระบบขนส่งมวลชนสาธารณะทั้งสิ้น แต่จะเดินทางด้วยวิธีใดให้มีประสิทธิภาพที่สุดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ การเดินทางที่เราแนะนำเป็นพิเศษ คือรถเมล์ หรือในอังกฤษเรียกว่ารถบัส ที่มีอยู่หลายสายวิ่งครอบคลุมแทบทุกพื้นที่และสถานที่สำคัญต่างๆภายในเมือง แถมยังมีราคาประหยัดกว่าแท็กซี่มากทีเดียว เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินและบนดินในอังกฤษ หากคุณใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนก็คงไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินหรือที่เรียกว่าทูบหรืออันเดอร์กราวด์ได้ นอกจากรถไฟใต้ดินที่จะวิ่งใจกลางเมืองไปถึงชานเมืองแล้ว ในลอนดอนก็ยังมีโอเวอร์กราวด์หรือรถไฟบนดินที่จะวิ่งรอบๆชานเมืองอีกด้วย เรียกรถแท็กซี่ รถอูเบอร์ในอังกฤษ ในแต่ละพื้นที่จะมีบริษัทให้บริการแท็กซี่ที่อยู่แล้ว ลองสอบถามกับทางศูนย์ช่วยเหลือนักศึกษามหาวิทยาลัย เพื่อขอรายชื่อและเบอร์โทรของบริษัทแท็กซี่ที่น่าเชื่อถือได้มาเก็บไว้ก่อน เผื่อในอนาคตใช้บริษัทแท็กซี่ในการเดินทาง ส่วนในลอนดอนนั้นแท็กซี่เป็นสิ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว แต่อาจจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างแพงเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการเดินทางในอังกฤษแบบอื่นๆ ดังนั้นคำแนะนำสำหรับการใช้บริการแท็กซี่คืออย่าลืมสำรวจให้รอบคอบด้วยว่าแท็กซี่คันนั้นมีใบอนุญาตหรือเปล่า การเดินทางข้ามเมืองในอังกฤษ หากต้องการเดินทางข้ามเมือง ตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือรถไฟ ซึ่งเราควรจะวางแผนการเดินทางล่วงหน้าอย่างรอบคอบ เพราะค่าตั๋วรถไฟมีราคาไม่ถูกนัก และบางทีอาจจะมีความยุ่งยากเล็กน้อย เช่น ในวันที่สภาพอากาศเลวร้ายมาก รถไฟอาจจะไปถึงที่หมายเลทได้ ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะคืนเงินบางส่วนให้แก่คุณ เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัทด้วย
สหราชอาณาจักรมีระบบการดูแลรักษาสุขภาพประชาชนที่ดี และมีประสิทธิภาพที่ดีเป็นอันดับต้นๆของโลก นอกจากครอบคลุมดูแลประชาชนของประเทศแล้ว ยังครอบคลุมสำหรับนักเรียนต่างชาติที่จะได้ไปศึกษาต่ออีกด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราควรรู้ ทำความเข้าใจและรู้จักกับระบบการดูแลสุขภาพ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราระหว่างที่ศึกษาต่อ ระบบดูแลรักษาสุขภาพแห่งชาตินี้มีชื่อเรียกว่า NHS ซึ่งเป็นนโยบายให้บริการรักษาพยาบาลแก่พลเมืองของสหราชอาณาจักรฟรีทุกคนตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต โดยรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณและสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับนักเรียนต่างชาติที่เดินทางไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรระยะเวลา 6 เดือน จะต้องเสียค่าธรรมเนียมรักษาสุขภาพที่เรียกว่า IHS ตั้งแต่แรกในขั้นตอนขอวีซ่าออนไลน์ ซึ่งระบบจะคำนวณให้ตามระยะเวลาเรียนของเรา ถือว่าเป็นกฎหมายส่วนหนึ่งที่ต้องปฏิบัติเพื่อเข้าสู่ระบบดูแลสุขภาพของ NHS และเราจะได้รับสวัสดิการพยาบาลทั้งในกรณีปกติและฉุกเฉินฟรี
ส้วม หรือห้องน้ำจากหลายมุมโลก มาเล่ากันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าในทุกๆประเทศนั้นมีวัฒนธรรมหรือแนวคิดที่แตกต่างกันในเรื่องของห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาด กระดาษชำระ หรือการมีน้ำในห้องน้ำ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกมนุษย์จะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะรับมือกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง ห้องน้ำถูกสร้างขึ้นโดยผู้คนเพื่อสนองความต้องการของพวกเขา รวมไปถึงแล้วแต่ด้วยการว่าจะตั้งอยู่ที่ไหน ทั้งรูปแบบ รูปร่าง การใช้งานของห้องน้ำก็จะแตกต่างกันไปในทั่วโลกเช่นเดียวกัน มารยาทในการใช้ห้องน้ำ ไม่ควรอาบน้ำในช่วงเวลาดึกเกินไป เพราะอาจจะเกิดเสียงรบกวนคนในบ้าน โดยเฉพาะหากเป็นบ้านที่มีขนาดเล็ก หรือบ้านที่มีเด็กเล็ก ทุกครั้งหลังใช้ห้องน้ำ ควรดูแลความสะอาดเพื่อให้เป็นมารยาทที่ดีสำหรับคนที่จะใช้ห้องน้ำถัดไป เช่นเด็กผู้ชาย ควรยกที่นั่งชักโครกขึ้นเมื่อจะปัสสาวะ และทำความสะอาดก่อนจะเข้าห้องน้ำทุกครั้ง ทุกครั้งที่อาบน้ำต้องระมัดระวังไม่ให้น้ำหกหรือกระเด็นออกไปนอกลงพื้นห้องน้ำในส่วนที่ไม่ใช่เป็นส่วนที่อาบน้ำ ทำความสะอาดพื้นห้องน้ำส่วนดังกล่าวให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อคนอื่นที่เข้าห้องน้ำถัดไปจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดขยะแขยง
10 ประโยคภาษาอังกฤษพูดเกี่ยวกับสุขภาพสาธารณสุข 1. I'm going to be sick. ฉันเหมือนจะเป็นไข้ 2. I've got a slight headache. ฉันปวดหัวนิดหน่อย 3. I am having difficulty breathing. ฉันหายใจไม่ค่อยออกเลย 4. I do not sleep well. ฉันนอนไม่ค่อยหลับ 5. Have you got any painkiller? คุณมียาแก้ปวดไหม 6. I am allergic to seafood. ฉันแพ้อาหารทะเล 7. Fruit has several health benefits. ผลไม้มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ 8. Some people have an allergic to fragrance, including home fragrance. บางคนมีอาการแพ้น้ำหอม รวมถึงน้ำหอมในบ้านนะครับ 9. Are there are any public toilet nearby, please? แถวนี้มีห้องน้ำสาธารณะบ้างไหมคะ 10. May I use your bathroom? ขออนุญาตใช้ห้องน้ำของคุณหน่อยได้ไหมครับ